ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูข้า มอบถวายทั้งหมดสิ้น
คือว่า ก่อนที่ป้าจะมาเป็นคริสเตียนน่ะคือแฟนป้าเขาไปรับศีลก่อนแล้วเขาทำงานอยู่ที่นั่นปีหนึ่งเนาะ แต่ในนี้ การที่ เป็นคริสเตียนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะกลับใจเลยทีเดียว มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ ยังไม่หลุดอ่ะ คือแฟนป้าเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มาก พาผู้หญิงมาที่บ้านนะ ก่อนนั้นนะที่ป้ายังไม่ได้รับเชื่อนะมันมีอาการคือว่าถ้าเราเห็นสามีของเราน่ะพาผู้หญิงมาที่บ้านน่ะ เรามือจะเย็นเนาะแล้วก็ใจสั่น ทีนี้เราก็ ยังไงอ่ะมันจิตใจเราไม่มีความสุขเลย ทีนี้มันบ่อยๆเข้าป้าก็เลยยังไงอ่ะ อธิษฐานต่อพระเจ้าเลยบอกพระองค์เจ้าข้า สามีของลูกกับเจ้าชู้ลูกไม่มีเวลาและเงินทองที่จะไปติดตามเขาและทีนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์ขอฝาก เขากับพระองค์ขอพระองค์เป็นผู้จัดการแทนข้าพระองค์ แล้วว่าถึงแม้ข้าพระองค์มีเงินมีเวลาข้าพระองค์ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้เพราะเป็นผู้หญิงมันอับอาย นะรู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นอายถึงพ่อถึงแม่ เราก็ไม่ทำ เมื่อป้าอธิษฐานมอบอย่างนี้เนี่ย เขาพาผู้หญิงมานะป้าไม่มีเลยใจสั่นมือเย็นไม่มีความโกรธอะไรสักอย่าง ไม่ต่อว่าไม่อะไรทั้งนั้นเอาน้ำเย็นมาต้อนรับเขาทั้งสองคนเลย แถมเขายังเอาน้องของผู้หญิงคนนั้นมาให้ป้าเลี้ยงอีก ป้าอาบน้ำให้ลูกป้าป้าก็ต้องอาบให้เขาป้าไม่มีอะไรที่จะทำ แบบ กลั่นแกล้งเด็กคนนั้นเลยอ่ะ คือพระเจ้าสอนให้ป้าแบบว่าจิตใจป้านิ่งป้ามีสันติสุขแล้วก็ป้าก็ไม่ได้โกรธสามีทำแต่สิ่งดีๆให้เขา จน วันหนึ่งนะ เขาก็มาพูดกับป้าป้าก็ไม่คิดว่าเขาจะมาพูดกับป้าบอกวัน ที่ผ่านมานะผมเสียใจผมผิด ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าป้าด่าเขาเหมือนผู้หญิงกลางตลาดมันเขายังจะทำใจได้เขายังจะดีใจแต่นี้ป้าไม่พูดอะไรเลยอ่ะก็ทำดีกับเขาตลอดเขาพาผู้หญิงมาเราก็ต้อนรับเขาก็ ดีกับเขาเนี่ยไม่ได้โกรธเลยนะไม่มีความรู้สึกที่จะอิจฉาอะไรต่ออะไรสักอย่างเลย ป้าไม่มีคำว่าต่อรองข้อแม้อะไรกับเขาสักอย่างเลย เลี้ยงน้องของเขาอ่ะ เหมือนก็เลี้ยงลูกของเรา ลูกเราได้กินอะไรเขาก็ได้กินอันนั้นเพราะเรากลัวพระเจ้าไงเราเป็นคริสเตียนใหม่เราไม่รู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรกับชีวิตของเรา ในการกระทำที่ว่าพระเจ้าบอกว่าบางครั้งการกระทำของภรรยาน่ะ เราไม่ต้องพูดอะไรเลย พระเจ้าให้เราทำในสิ่งที่สมควรที่เราจะเป็นลูกของพระองค์ที่ต้องทำคือว่ามันเป็นสิ่งที่จูงใจสามีจนเขานี่เกรงใจนะเขาบอกเขาทนไม่ได้นะที่เราไม่พูดอ่ะไม่ด่าไม่ว่าอะไรเขาเลยอย่างเงี้ย ป้าก็ขอบคุณพระเจ้านะแล้วเขากลับใจอย่างแท้จริงก่อนที่เขาจะเสียชีวิต2 ปีนะ
สิ่ง
นั่นนะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะ
มอบถวายมนต์กับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ้น